ขอขอบพระคุณท่านนายก
ฝากให้เนี่ย
เทศบาล
ฝากไว้ฝากไว้
ต้อง
ฝากไว้ฝากไว้
อ่านี่ครับ
มามา
โอ้โหนี่ครับทั้งสองคนเลย
น้องนะ
สาธุนะครับ
อันนี้ เป็นเป็นเด็กน้ำพีอย่างดี ของพระนเรศวร
อืมนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะได้ไปเอาไปที่ช่องบกเลย
เอาไปเลยไปเลยบอกว่าถ้าหาเงินได้ซื้อเฮาวิเซอร์ร้อยห้าสิบมิลลิเมตรสักห้ากระบอก
มาถึงแล้วนะคะทุกคน
ฝากให้
ค่ะ
น้องคุณพี่ด้วย
สาธุนะครับ
น้องน้องนะศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์
ของกองสลาก
อ่า ครับเช้า
ฟังตลอด
ช่วงเช้านะครับ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย
วันศุกร์วันนี้ศุกร์ที่ หก มิถุนายนนะครับศุกร์วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน
ก่อนให้ขยับ
ครับ อนุโมทนานะครับ นี่ครับ
ยังไม่แก่เลย
โอ้นี่ แม่มอบขนุนให้นะลูกใหญ่เลยดูดินี่ เดี๋ยวพี่ท็อปพี่ท็อปอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวพี่ท็อปอีกลูกหนึ่งนะนี่สองลูกเลยครับ <laughs> อาสาธุ สาธุนะครับสาธุนะครับ สาธุนะครับนี่ครับต้องบอกว่านี่คือ นี่ครับคือหัวใจของทุกคน นะครับที่มารอรับอยู่เทศบาลห้วยแถลงที่ว่าการอำเภอห้วยแถลงนะครับวันนี้เราก็จะใช้เส้นทางวิ่งถนนสาย ทางหลวงสองสองหกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะไปสุดที่ ลำปลายมาศนะครับอำเภอแรกของจังหวัดบุรีรัมย์ นะวันนี้เราจะเข้า พื้นที่มุ่งหน้าไปบุรีรัมย์แล้วนะครับ นี้ของดีของดีห้วยแถลงครับนี่ครับต้องจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีของห้วยแถลงนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีห้วยแถลงนะครับต้องบอกว่าเป็นของดีห้วยแถลงนะครับไก่ย่างห้วยแถลงใครมาก็ต้องได้ชิมนะ ใครมาแล้วไม่ได้ชิมนี่เหมือนมาไม่ถึงห้วยแถลง <laughs> ของวันที่สิบหกของการวิ่งนะครับ วันที่สิบหกของการวิ่งพี่ไทยเอกพันธ์นำขบวนเปิดไปแล้วนะครับ จากหน้า พี่ท็อปขบวนหลังนะครับเหมือนเดิมนะจะ พี่ท็อปก็จะกอดเก็บกำลังใจของทุกคนเหมือนเดิมนะครับ พี่ไทยเอกพันธ์ โค้ชไม่ให้หยุดวิ่งนะครับโดยการที่ ท่านสจมาแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีนะครับ
สวัสดีนะครับ
<laughs> เส้นทางตรงไปเลยนะครับอ่านี่ท่านสจมาแล้วสวัสดีนะครับก็
เดี๋ยวจะร่วมไปส่งอ่าให้ถึงชาย
ให้ถึงลำปลายมาศ
ขอบแดน ลำเปมาศเลย
ให้ถึงขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่า ในในพื้นที่นะครับตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์นำขบวนเหมือนเดิมนะครับ พี่ไทยนำขบวนไปพี่บินปิดหลังในเส้นทางยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ ในขบวนหลักก็คือพี่ไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดได้แล้วนะครับเพราะโค้ชไม่ให้หยุดวิ่งก็คือจะยกมือไหว้รับกำลังใจจากทุกท่าน และก็พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับขบวนปิดท้ายก็จะกอดเก็บกำลังใจจากทุกคน นะให้ทุกคนได้กอดถ่ายรูปกันได้ ตัวแทนนะครับขอบพระคุณนะครับพี่ไทยจะพี่ไทยจะวิ่งเป็นตัวหลักนะครับส่วนพี่บินเนี่ยจะเป็นคนที่ กอดเก็บกำลังใจจากทุกท่านไปตลอดทางนะครับอนุโมทนาบุญนะวันนี้ วันศุกร์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปด ออกตัวไปแล้วนะครับเราติดตามในเส้นทางกันครับถึง นี่ วันศุกร์ที่ หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้เป็นวันวิ่งที่วันที่สิบหกของการวิ่งนะครับ ออกตัวมาแล้วนะครับจาก หน้าเทศบาลห้วยแถลง ขบวนแรกนะครับก็ยังเป็น พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ หัวขบวน วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับแดดร้อนอุณหภูมิต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยวันนี้ <laughs> เขาบอกอบอุ่นมากๆเลยนะวันที่สิบหกของการวิ่งขบวนที่สองด้วย พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ อันนี้น้องเปลี่ยนนายก็พี่บินให้ขึ้นไปอยู่บนรถแล้วเรียบร้อยนะครับ น้องเปลี่ยนนายขึ้นไปอยู่บนรถแล้ว พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับจะเป็นขบวนปิดท้าย ที่จะ กอดเก็บนะครับกำลังใจของทุกคนนะครับจะกอดเก็บกำลังใจของทุกคน เพื่อนะครับให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปได้เพราะพี่ไทยหยุดไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้โค้ชไม่ให้พี่ไทยหยุดวิ่งแล้วนะครับให้วิ่งยาวเลยนะครับ ของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ ก็จะ
เราต้องเอา พอวิ่งได้นิดเดียวมันวิ่งหาแอ่งน้ำเลย
ครับเขาเขาไอ้นี่นะครับไว้ตอนตอนเย็นๆอะไรค่อยเอาเขาลงนะพี่นะ ตอนเย็นๆตอนพี่บินบอกว่าค่อยเอาน้องลงมาวิ่งตอนที่ ตอนที่ไปทำกิจกรรมนะครับหรือตอนเย็นเพราะว่ากลางวันนี่น้องวิ่งไม่ไหวแน่ นะครับกิจกรรมค่อยเอาน้องเปลี่ยนนายลงมานะครับเพราะว่ากลางวันนี้พี่บินเห็นไหมครับว่าพวกเราไม่ได้เอาน้องมา ทรมานนะพี่บินเขารักด้วยหัวใจจริง
อันนี้พี่สาวสส
อ๋อครับผมสวัสดีนะครับเมื่อกี้เจอแล้วครับ เมื่อกี้เจอแล้วอ่านี่ อ่า ลุงไทยจะผ่านไปก่อนนะครับ
ครับสบายดีพี่
อันนี้หน้าโรงเรียนห้วยแถลงพิทยาคมครับ หน้าโรงเรียน <laughs> หน้าโรงเรียนห้วยแถลงวิทยาคมครับทุกคนอ่า โอ้ย
ถ่ายแล้วใช่ไหม
แถลงวิทยาคมนะครับนี่ครับทุกคน อ้าวนี่ดูครับ ดูครับบรรยากาศทุกคนดู <laughs> เอ้ย ส่วนใหญ่น้องเซลฟี่กันเองทั้งนั้นเห็นไหมครับดีครับทุกคน อ้าวนี่ <laughs> น้องจะเซลฟี่กันเองนะครับทุกคนนี่อ่าเดี๋ยววิดีโอด้วยนะ
อ๋อเหรอ แล้วทำไมปรับแค่สองอย่าง
สามดาวเป็นผู้กอง
น้องๆนะครับ นักเรียนตามท่านนายกอบตโต้งนะครับ
โรงเรียนห้วยแถลงอบอุ่นมากเลยนะครับ
ท่านสจสมศักดิ์นะครับ ก็มาให้การต้อนรับพวกเรา
มาฝั่งนี้บ้างลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้ยัง
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เคยบอกไว้ว่านะครับ ใครช่วยเรา เราไม่เคยลืมครับ แต่เราช่วยใครเราอย่าไปจำครับ
เย้ เย้ ไปลูกเข้าเรียนได้แล้วนะไปลูกร้อนไป อืมวันนี้นะครับต้องบอกว่า เหมือนไม่มีร่มเลยนะครับวันนี้ อากาศต้องบอกว่าอบอ้าวมากๆเลยนะครับ แต่พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ หัวขบวนก็ยังคงนะครับเนี่ยวิ่ง ล่านวิ่งสู้อุณหภูมินะครับ วิ่งสู้อุณหภูมิครับต้องบอกเนี่ยครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สิบหกของการวิ่ง ตรงกับวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะครับโดยพี่ไทย
เป็นไงน้องยอดสบายดีนะน้องยอดนะอย่าเหนื่อยนะน้องยอด
พี่บินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับโอ้โห ก็บอกว่านี่ครับโอ้โหวันนี้ไม่มี ไม่มี อุณหภูมิร้อนมากครับวันนี้ต้องบอกว่า แล้วกันนี่ครับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ ร้อน ร้อนไม่มีไม่มีอะไรเลย เส้นทางป่าเลยวันนี้ ขอไทย ขอบคุณพี่น้องกู้ภัยฮุก สามหนึ่งนะครับ มา ช่วยส่งสัญญาณบอก ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ไปก่อนเลย
พี่ครับพี่อาทิตย์ ครับ
ไปเลย
กล้องไปนิดนึงนี้ไม่เห็นหน้าครับเห็นหน้าครับ เรียบร้อยเรียบร้อย
วันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในเส้นทางจาก ห้วยแถลงนะครับ มุ่งหน้าไปลำปลายมาศ วันนี้เป็นการวิ่งในวันที่ สิบหก ของการวิ่งนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย สอง นะครับ ขบวนแรกก็ยังคงเดิมนะครับ เป็นพี่ไทย เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าวิ่ง ฝ่าความร้อนนะครับ วันนี้วิ่งฝ่าความร้อน อุณหภูมิ สามสิบสอง สามสิบสาม องศานะครับ แดดเปรี้ยงเลยวันนี้นะครับ ในครึ่งวันแรก เราจะไปหยุดพักกันที่หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบหก นะครับ หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบหก ในครึ่งวันแรก ตอนนี้พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ วิ่ง ผ่านจุดนี้ไป ในส่วนท้ายขบวนนะครับ ก็ คงเดิมนะครับ จะเป็นท้ายเป็นขบวนของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ ก็ อยู่ด้านหลังนะครับ พี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ จะเป็นคนนะครับ ปิดท้าย คอย นะครับ กอดรับกำลังใจจากทุกท่านนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หัวขบวนพี่ไทยเอกพันธ์นี่จะไม่ได้หยุดนะครับ จะไม่ได้หยุดแล้ว เพราะว่าโค้ชไม่ให้หยุดแล้ว เพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บ ส่วนพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ เป็นขบวนปิดท้ายที่จะคอย กอดเก็บกำลังใจจากทุกท่านนะครับ ปิดท้ายขบวนให้ นะครับ วันนี้ยังคงอยากได้กำลังใจจากทุกท่านในเส้นทางตอนนี้นะครับ เส้นทางช่วง ที่ออกมาจากห้วยแถลงมุ่งหน้าไป ไปลำปลายมาศนะครับ ในช่วงนี้หลักกิโลเมตรที่เจ็ด สิบ กว่าๆเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนนะ จะร้อนมากเลย นะอุณหภูมิสูงมากเลย นะครับ นี่เป็นท้ายในภาพนี่คือท้ายขบวนนะครับ พี่บินบรรลือฤทธิ์ก็ยังคง วิ่งตาม พี่ไทยเอกพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นขบวนหน้า วันนี้ก็ยังคงมีนะครับ พี่ๆจาก สถานีตำรวจห้วยแถลงนะครับ มาช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็พี่น้องกู้ภัยฮุกสามหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณนะครับ ก็จะมา คอยส่งสัญญาณนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทราบในจุด กับรถนะครับ ทางร่วมทางแยกต่างๆนะครับ ขอบคุณ พี่น้องกู้ภัยฮุกสามหนึ่งและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศขออภัยครับ สถานีตำรวจภูธรห้วยแถลงนะครับ ในขบวนตอนนี้พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ ก็จะปิดท้าย ในเส้นทาง อยู่ตอนนี้ครับ พี่จราจรระวัง พี่จราจร รถไฟฟ้าด้วยมาเงียบเลย
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะครับ วันนี้ร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
อนุโมทนานะแม่นะ อุ้ยหนูใช่ไหมหนูใช่ไหม หนูย่างใช่ไหม ที่พี่ท็อปถืออยู่ใช่หนูย่างไหมทุกคน นี่แม่ค้าเอากล้วยให้ด้วยนะ อันนี้ผมอยู่อีกฝั่งถนนนะครับ อนุโมทนานะครับ ให้กล้วยด้วยนะครับคุณแม่ให้กล้วยด้วย อนุโมทนาครับ
ยอดยอด
อ่า
เดี๋ยวกูก่อน
เดี๋ยวกูก่อนยายบอกเดี๋ยวกูก่อน
นู่นนู่นนู่นนี่ค่ะนู่นนี่ก่อนค่ะ
เอ อ นี่เล่นไงอ่ะอันนี้ผม ช่วยช่วยอยู่กับลูกมะม่วงครับทุกคน วิ่งโอ้โหนี่มะม่วงโอ้โหดู เขาบอกมะม่วงเยอะเนี่ยน้ำ พาเลยหัวแม่งเข้าร่มเลยลูกเอาหัวแม่งเข้าร่มเลยเอาน้องเข้าร่มเลย อ้าวหลานเข้าร่มเลย
กล้องนี้นะกล้องนี้นะครับ
อ่า
ไปทุกหลักกิโลเมตรนะครับสาธุบุญร่วมกันครับ สัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองนะครับของพี่บิณฑ์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
อันนี้บ้านห้วยแคนใช่ไหมครับ
เพื่อดูแลผู้สูงอายุไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอบตห้วยแคนทุกท่านนะครับ
บ้านห้วย
ที่วันนี้ได้มารอให้การต้อนรับและกราบนมัสการ หลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับวันนี้
ลุงอยู่ข้างหลังนู่นครับลุง
ครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับชาว
คุณลุง
อบตห้วยแคนทุกท่านนะครับที่วันนี้มาให้การต้อนรับขบวนสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองของพี่บิณฑ์
จอดรถนะตำบลห้าร้อยนะ
เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ เพื่อดูแลผู้สูงอายุไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
<laughs> ข้าวเหนียวด้วยเดี๋ยวรับพรกัน เดี๋ยวรับพรกันทุกคนรับพรกันนะครับ ทุกคนรับพรกันนะครับ
รับพรกันค่ะ
อาตนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตาลุ
น้ำ
ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
สาธุนะครับ
มาถวาย
แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวฉันได้เลยเด็ดกี่โมงแล้วเนี่ย
นะครับมา
อาจารย์ผมไปแล้ว
อาจารย์ครับ
แข็งแรงโชคดีโชคดี
หลวงพ่อไก่ย่างแถลงเด้อ
ไก่ย่างห้วยแถลง
ได้ทุกคนค่ะได้ทุกคน
พอดีได้ฉัน เดี๋ยวพวกเราทั้งหมดนะ ทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวไปทานข้าวกัน บ้านใครบ้านมันนะครับ
เออ
มาจบที่โรงเรียนเลย
ท่านสจไปส่ง วัด บึงตะโกนะครับ ท่านสจท่านสจสมศักดิ์นะครับ เนี่ยพระพระคุณเจ้าไปส่ง ที่วัดนะครับ อืม